ครับวันนี้เราก็มา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ ไลฟ์สดนะครับให้ชมนะครับ อันนี้นะครับ NPE นะครับตัวนี้ NPE E 5000A นะครับสภาพสวยงามนะครับตามนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ดูนะครับสภาพนะครับโดยรวมนะครับ ก็สวยงามนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ NPE นะครับ E 5000A นะครับ สภาพนี้แล้วก็ Wartech นะครับ 3600 RMS นะครับตัวนี้นะครับ ดูนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ทั้ง E 5000A นะครับและก็ Wartech นะครับ 3600 RMS นะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ Power Amp Yamaha ตัวนี้เป็น Switching แท้นะครับตัวนี้แท้ ราคาบ้านๆนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับจากอินโดจีนนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ โทรมาได้นะครับสั่งจองสอบถามมาได้ไม่ว่าจะเป็น Honix 4 Channel นะครับตัวนี้4 Channel Honix 4 Channel นะครับเป็นรุ่น SD 1304 นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับราคาบ้านๆนะครับทุกตัวนะครับราคาบ้านๆนะครับที่นี่ มีสินค้าหลากหลายนะครับให้เลือกนะครับนี่สินค้ามือสองครับ ไมลอยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ Wartech 2400 VZ นะครับ ตัวนี้เหลืออยู่3แท่นนะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับเดิมๆหมดนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับวอล์ก8นะครับวอล์ก8ตัวนี้ นะครับ วอล์กนะครับ V8 นะครับ สภาพก็สวยงาม ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นคาวนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-2246497 นะครับ สนใจ มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix ดิจิตอลนะครับ S32 rack นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทุกอย่างนะครับ มือของมือสองราคาบ้านๆนะครับ เรา 2,400 R 400 นะครับ พวกประดิษฐ์เจริญนะครับ ตามนี้นะครับ สนใจก็โทรได้นะครับ 095-224-6497 ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ